สวัสดีจ้าพี่น้องเขาเจ้ากำลังยากกันเรื่องโหวตนายงนายกอยู่เฮาพามาเบิ่งสวน สวนกระแสบรรยากาศเปลี่ยนใจโฮมๆแน่จ้ะ <laughs> สวนเฮาบ่ค่อยได้เบิ่งมันก็เลยเป็นแบบนี้ เบิ่งไอ้ต้นไอ้อันแตง <laughs> ปีที่แล้วมันต้นทอประมาณเข่านี่แหละ ปีนี้ก็เลยบ่มีค้าง บาดนี้พอบ่มีค้างมันก็กระจายเต็มที่เลยจ้ะ <laughs> แสดงว่า uncontrol เลยนี่ ประมาณนั้น สวนเฮาก็สิมีไอ้นี่ผักหอมป้อมผักสลัด ไอ้บักแตงแม่นบ่มีต้นบักเขียเขียมีต้นบักถั่ว ถั่วก่อม ถั่วพุ่มบ่ ซื้อจากอยู่นี่ไหม ถั่วไทยก็มีแต่มันอยู่ฝั่งพูนฝั่งพู้น ซึ่งอีกโดนอยู่สวนมันสิเป็นหมาก มันอากาศมัน เขาเรียกว่ามันปรับอากาศมันบ่ได้ไหม อากาศมันเปลี่ยนดูแล้วมันแบบ มันมันงงนะ มันงงกับอากาศมันก็เลยแบบสานิดนึงใหญ่สานิดนึง ว่านี้มาฮอดอันนี้ เบิ่งอันนี้ อันนี้คือกะหล่ำตอนนี้เด้อ แต่ว่ามันบ่ห่อแหมมื้อเจ้า <laughs> แต่อยากหัวบ่ <laughs> อันนี้ข่อยก็สิบอกว่า อันนี้ก็สลัดไอ้อันผักกาดแก้วแหมแต่มันบ่ห่อแหม <laughs> ก็เลยเป็นจั่งซี้ ไอ้ฝั่งไอ้ฝั่งทางพุ่นมันต้น ไอ้บรอกโคลีแมงมากมากมักกินมัน แล้วอันนี้ต้นบักกูด สิรอดแหล่บ่รอดแหล่อยู่เนี่ย <laughs> อันนี้เป็นหอม อันนี้พกมาจากใดบ่รู้เพื่อนนี่ต้นทานตะวันเนี่ยนะ เก็บมันไว้ซื่อเดี๋ยวสิย้ายไปหม้องอื่นล่ะ เบิ่งคะน้าคะน้าก็พอมีนี่หนึ่งคะน้าคะน้าก็มีแต่ว่านิดนึง ปีนี้บ่ได้ปลูกไอ้ต้น ไอ้ผักบุ้ง แมงมักตัวมักคักมักแหน่ปลูกขึ้นยากยากเจ้า ต้นคะน้าข่อย แล้วก็สิมีต้นมะเขือสิได้กินหน่วยบ่ปีนี้ แล้วก็มีต้นไอ้นี่ อันนี้ผักสะระแหน่ จะบอกว่าผักสะระแหน่อยู่นี่เฮ้ยถึงอึดถึกทนอีหลีว่ะ อันนี้ปีที่แล้วนะจากปีที่แล้วนะหิมะมามันก็มันก็ตายมาพอหิมะไปมันก็ขึ้นมาใหม่คือเก่าเพิ่งรู้นะนี่ว่ามันทนแบบนี้คือกันนะอันนี้มีต้นบักพริก บักพริกนี่คือบักพริกไอ้นี่เด้บักพริกขี้หนูบ้านเฮาเด้ข่อยปลูกมาปี ปกติ ปกติบักพริกนี่มันสิประมาณจักปีละฮะประมาณเดือนหรือสองเดือนมันได้กินหมากมันบ่อันนี้ข่อยปลูกตั้งแต่ปีที่แล้วสิบอกให้ปลูกตั้งแต่ปีที่แล้วบัดนี้ มันบ่เป็นหมาก มันใหญ่มันใหญ่ยากนะเพราะอากาศมันเปลี่ยนดูบัดนี้มันก็แบบว่า คือสิสิใหญ่แหน่บ่ใหญ่แหน่สิตายแล้วบ่ตายแล้วก็เลยพออากาศมันหนาวมากบ่มันมันบ่ทันใหญ่เต็มที่ก็เลยอุ้มเข้าบ้านก็เลยตักใส่กระถางแล้วก็อุ้มเข้าบ้านพออุ้มเข้าบ้านแล้วก็ สิรอดแหล่บ่รอดแหล่นะแต่ใบออกไปเบิดเลยนะ บานี้พ่อ พ่อครบรอบครบขวบมันมาบ่พ่อสิได้ปลูกอีกรอบนึงก็แล้วเอามาลงดินเบิ่งมันซัดขึ้นต้นบักเคอเลอร์เลยอันนี้คือพริกขี้หนูบ้านเฮากำลังเป็นหน่วยเจ้ากำลังเป็นหน่วย ตะไคร้ข่อยก็มีเด้ <laughs> มีสุแนวอันนั้นเป็นซูกินี่ ไอไอตรงนี้นะซูกินี่ อันนี้เป็นไอเมลอน ไอแคนตาลูป เราผิดแคนตาลูป อันนี้บักแตงโมนี่แถวนี้บักแตงโม อันนี้ต้นบักเขียเขีย อันนี้ต้น อันนี้น้อยนี่บ่ขึ้นอ่ะสิบอกว่าอันนี้กับอันนี้นี่ เดี๋ยวสิบอกว่าอันนี้กับอันนี้นี่อันนี้คือต้นต้น นี่เขาเอิ้น pepper เนาะไอ้พริกหวานเออพริกหวาน ต้นอันนี้กับต้นอันนี้ปลูกพร้อมกันแล้วจ้ะแต่ว่าไงคนละเรื่องเลยเนาะ <laughs> มูเจ้าเบิ่งเอาว่าอากาศมันมันมันบ่ทอกมันแบบ มันเปลี่ยนดูนะ ต้นใหม่มันแบบว่ามันงงกับอากาศ ไอ้ต้นนี้เป็นต้นไอ้หัวไชเท้า ต้นนี้นะ แม่งก็มาคือกันใบเป็นพุ่นเบิดแล้วนะ มาฟังทางนี้มาฟังบอก เป็นตาย้านเนาะเป็นพุ่มแบบนะแต่มันมีงูมีงูเนี่ยเรียบร้อยเลยครับ แล้วก็มีข้าวโพดเนาะข้าวโพดข้าวโพดกับตอนแรกมันต้นประมาณทอขาเข้าเลยมั้งมันเป็นดอกไหม อากาศมันงงอากาศบานี้มันซัดขึ้นบ่นี่ อันนี้ก็ล่มกระจัดกระจายเพราะว่าลมแห้งอยู่นี่ลมหลายอีหลี ลมเป็นไห้ บานี้พามาเบิ่งต้นไอ้นี่ หน่อไม้ฝรั่งแม่มูเจ้า อันนี้จากปีที่แล้วนะมันพัน มันผ่านหน้าหนาวมาแล้วเด้ คือมันตายตอนตอนหิมะมาแล้วบานี้ พอหิมะไปมันก็ขึ้นมาใหม่แหม เขาสิบอกว่าขนาดอยู่ไทยเขาก็บ่เคยเห็นต้นจริงมัน มันมีหนอขึ้นมา เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะหาเบิ่งหนอก่อน เดี๋ยวค่อยหาหนอมันกันเด้อ ปกติมันมีหนออยู่เด้บ่เห็นหนอมันแหม ปีนี้มันต้นน้อยปีหน้าคือสิได้กินหนอมันนี่ดอกโอ้มันหล่มตัวนี้แหม ต้นมันใหญ่ บ่เห็นเอาละจำนี่ละเมื่อจำนี่ละจ้ะ อ๋อมีต้นนี้พร้อมต้นไอ้องุ่น สองต้นนึกว่าสิบ่รอด หิมะก็มา มันก็ตาย เขาเจ้าคือสิบ่เอิ้นว่ามันตายเนาะเวลาหิมะมันมาแหมเขาอ่า มันก็สิแบบไปหลับบ่เอิ้นเขาเจ้าว่ามันไปหลับเขานอน อันนี้พอหิมะไปมันก็สิตื่นขึ้นมาคือเก่าจั่งซี้นะ เบิ่งไอ้บ้านข้างๆก็จะเป็นต้นบางแง่ละอันนั้นคือต้นต้นองุ่นด้วยกัน เห็นบ่อันนี้ก็คือกันพ่อพ่อเวลาหิมะมามันก็สิหลับมันเขานอน เขานอนแล้วพอหิมะไปมันก็สิขึ้นมาแล้วก็สิเป็นดอกเป็นหมากสินะประมาณนี้ เอาละมาส่ำนี้ละจ้ะไปแล้ว